เหรอ
สองจะโดนสองแล้วเนี่ยเลย
ตามไม่ไม่มันมันมันค้ำเขาเข้าเข้าฮอตเนี่ย
ก็เราแย่ไปใช่ไหมเขากินเขาเขากินคุณแล้วเขากินมาแล้วก็กินไงเขาไม่ได้เข้าฮอส
ใช่
ไปเขามุม
แต่เราก็ไม่ได้เข้าฮอสอยู่ดีปล่อยมันเลย
แต่ มันมันค้ำของตรง
ไปเลยเขามุม
ไม่เป็นไร
ไว้ไง
เอาดิใจเย็นๆขึ้นนี้
มันมี step ของมันอยู่แป๊บนึง น้าขอร้อง น้าเป็นคนเล่นไม่เก่งนะแต่ น้าจะเดิน
ก็
พี่
โชว์
ไม่เก่งจริงๆอะ
ชนะแล้ว
แกเดินได้ตานี้กับตานี้สองตา
วันนี้เก่ง เออ
อาตาอาเนี่ย
มาเนี่ย ผมเอามันท้า
คาดิ
ไม่ต้องคาเดี๋ยวเอาได้แล้วโยนนี่แล้วก็กินลงนี่ได้แล้วเพราะตัวนี้หายถูกไหม
ใช่แต่ตัวนี้มันมันอยู่มุมนี้
เฮ้ยแต่มันไม่ได้ว่ะบงไอ้บอม
อ่า ผมผมท้าเลยถ้าใครเอาตอนนี้เอาดิใครจับ
เอาดิ
เอาเลย
เอาดิ
อ่า
ทำไมอะ
เออ
อยากจะรู้ยังเลยมึง
ทำไมอะ
ไม่เป็นอะไรล่ะ
เนี่ย
ไปเข้า
ไม่เข้าฮอต
เออ
ไม่ต้องเข้า
ทำไปก่อน
มึงค้ำมันเนี่ยให้มันเดินไป ให้มันเดินไป
อ่าผมท้าท้าแล้วไง
เออมึงท้าแล้วไง
ไปดิทำไมทำไม่ได้ เข้าได้อยู่แล้วกลัวอะไร
มึงท้าแล้วมึงไง มึงมา อ่ะกูเข้า
เออ
เข้าด้วย
อย่างนี้ก็ต้องเข้า
อ่ะกูไปต่อกูจะต้มมึงอ่ะ
เออ ต้มแล้วนั่นน่ะ
กูจะต้มมึง
ลากมันยังได้เลยเนี่ย
อ่าต้องลากวันนี้ก่อนอ่ะลากแม่งสุดลากแม่งสุดอ่ะ
ให้มันพูด เฮ้ย มันต้องได้หนึ่งตัวอยู่แล้ว
ขึ้นไปอีกเนี่ย
ไปขึ้นไปเนี่ย
เออ
เอาขึ้นไปอีกก็ขึ้นเอา
อ้าว ทำไมเอาตัวนั้นขึ้นอ่ะ
อยากอยากขึ้น
ไม่รู้ก็มึงให้กูเดินตัวนั้น
ก็ต้องกินอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
ตัวสอง
ทำไมอ่ะ
กินก็แพ้ดิ สมอง
อ่าทำไมไม่กินอ่ะ
เมื่อวานหมูร้อง
พุ่มสองไป
ทุ่มสอง
เขาก็ทุ่มสองอ่ะดิ
แต่เขาจะทำยังไงล่ะ
มันก็เหมือนเดิมพี่กินนี่เขาก็อุดนี่เหมือนเดิม
มันก็มาเดิม อ้าวมันก็กินกูไป
หมูมันจะร้องทำไมวะ
เอาจะเดินไหน
เออ
เอา
เอาเดิน
กินเนี่ยอ่ะ
มากินเออก็แค่นั้นนะ
อุด
อุด
กูจะอุดทำไมล่ะมันก็กินต่อกูมาเลย
เออ
กูจะอุดมึงทำไมล่ะไอ้ท้อง
มันมันต่างกันตรงไหนวะพี่ต๋อง
ต่างกันยังไง
กินสองไม่ได้ถ้าอย่างนี้เอาเบี้ยกินมันก่อนไง
เอาไม่ใช่ก็ให้ชักเอาใหม่แล้วไง
เออก็ให้ใหม่แล้วมึงจะไปว่าน้องทำไมเออ
เออ มันเหมือนกันต๋อง
มันเหมือนกันสอง
รอขึ้นไม่แข็งเอง
อ่ะกินได้แข็งอ่ะสองรอบแล้วแล้วไง
มันแพ้เหมือนกันเฮ้ย
เท่าไหร่แล้ว
โดน
เฮ้ยอะไรวะ
สองศูนย์
ไม่ใช่ผมช่วยพี่ยังไงอ่ะพี่ลองบอกดิ
มันแพ้เหมือนกันเออเออ
ไม่ใช่มันก็ใจเย็นๆดูบ้างสิ
เออ
อ่าดูอ่ะ
กิน
ยังมันก็ขยันกินกูจังเลยตัวเนี้ย
อ่า หมากเดิมไว้สักปึ๊บ
ขยันขึ้น
ขยัน
เย็นไปก็แค่นั้นแหละ
จังหมากเดิม
ขึ้นไปดิ
เฮ้ยแป๊บนึง
ปล่อยแกฉายดิบอม
เออ
ปล่อยแกฉายดิ
วันนี้กูเอาจริง
แกอ่อนเหลือเกินช่วงนี้
อืม
เออเด็กยังไงมันก็เด็กอยู่วันนี้ครับ
หนึ่งกระดานแล้วนะ
นะ
หนึ่งอะไรสองศูนย์แล้ว
นะ
หนีด้วยระวังสาม
กระดานนั้นก็ไม่รับเลิกกระดานนี่
นับหมด
ต่อดิ
ยังไม่ได้รับ
ผ่าไม่ได้กี่กระดาษได้สอง
สองเลยเหรอ
สองอ่ะ
เออมึงก็หัดนับบ้างไม่ใช่ว่ามึงจะเอาแต่ เล่นกูอย่างเดียว
สองโดนสองก็เหรอ
เออ
แต่ไม่เจอโดนสามสอง
ไหนวะ
ไม่ใช่ทำเป็นอย่างนี้
ไปเชื่อเขาทำไมเราเราในตัวเองเดี๋ยวไปเชื่อคนอื่น
เออ
อ้าว
เออเขาพูดอะไรก็ไปเชื่อเขา
พอไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าแกไม่เชื่อ
ต่อขึ้นไปต่อ
ไม่บอกมันพูดไปฟังมันไหนวะ
เอาผมยั่วไม่ได้อะ
ก็บอกพี่ต๋อง
เออมึงยั่วได้อยู่แล้วบอม
เกาหัวแล้วเกาหัวอีกแล้ว
มึงมาเพื่อพร้อมยั่วอยู่แล้วมึงพร้อมยั่วอยู่แล้ว
อ้าวได้แล้วเนี่ย
ปิดประตูแพ้อย่างเดียว
ไหนวะ
ไหนวะอีกแล้ว เขาเรียกว่าปิดประตูแพ้
ปิดประตูแพ้
ลุยขึ้นไปดิเออ
มึงจะแหลมมาไอ้จองกูกินมึงนะ
ไหน เหรอ
เออ
เข้ามึงตาเดิน
โอ้โห
อ้าวเหี้ยแล้วกู
ไม่เฮียแล้วเดินไปเถอะ มันจะมาเฮียยังไงล่ะเดินไปเข้าฮอตดิ
เฮ้ย
เออไปเถอะ
ไม่กินฟรีอ่ะ
ไปดิ
กินฟรี
ถ้าเขา
อย่าเห็นแก่กิน
ทำไมถ้าเขาไป
กินฟรี
เตือนด้วยความหวังดี อย่าเห็นแก่กิน
กินฟรี
กินฟรี กินฟรี
เออนั่นนั่นนั่นเรียบร้อย
กินไป
กินไป
แล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เข้าไป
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 เอาเข้าไปก่อนดิ
เข้ามากินอีก
ก็เข้าไป
กินไหนวะ
ไม่ได้เขาจับสอง
ใจป๋านะน้อง
ใส่ฝาไว้
มึงกินฟรีกูแล้วเหรอเนี่ย
ไหนวะ
ตาย
ก็เปิดกินเอาเปิดกินไม่ได้นี่หว่า
เอาอีก
เปิดกินไม่ได
เอาฮอตออกนี่เอาฮอตออก้ตานี้ก่อน
ก็มาเนี่ยเอาหมากมามาเลยไปเลย
ก็ไปแม่งนี่เลย
ไปทำไมอุดตัวเอง
เอาก็ไปไล่กินมันสิ
เออ
จะไปนี่ไปเลย
ไหน
โดนสองก็ดิ
ไม่ได้
ไป
อ้าวอ้าว
เอาเลย
เฮ้ย เอานี่เลยนะ
เอาเลยยังไงมันก็สอง
เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวกันแป๊บนึง
ถ้าเขาเอา
ถ้าเรากินอันนี้เรากินนู่น
เออ
เรากินอันนี้ก็อับไปเลย
เออทำไมอ่ะ
เอางั้นนะนะเอา
กินไป
เอาไปเลย
ครับตัวนี้อาจจะอาจจะกินอันนี้อับ
เออไม่อาบหรอก
เออ
มันจะอาบยังไงวะ
ไม่อาบ ไม่อาบเลยตัวนี้เขา
มานี่เอา
เข้าฮอตสอง
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ตัว เดี๋ยวเปิดได้กินอีกนู่น
ไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้ว
เออ
ไปดิ
หนีเดี๋ยวหนีก่อน
ไม่ต้องกินตรงนี้ก่อนกินตรงนี้ก่อนตรงนี้กินที่หลัง
แดก เออ
เอาก็เดินเนี่ยอ่ะ
ทำไมไม่หนีวะ
ไม่หนี
เออ
ถ้ากิน
หนีก็กินไงมันก็ฮอตสองตัว
ไม่ไม่เรากินนี่แหละ
ตอนแรกแกหนีนะ
เพราะว่าอีกสามตัวมันเดินไม่ได้มันเข้าฮอตมันก็ตาย
เอาเข้าไป
เอาเข้าฮอตไปอ่ะ
เออเอาไปแล้วเอา
เออ ขอสองตัวอ่ะ
ไป
เอาก็ฮอตสองตัวเหมือนกันทำไมอ่ะ
ไหนสองตัวของมึง
ก็นี่ไงตัวทำไมอ่ะ
อ๋อมึงไง
เออทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เขาจะเส้นแล้วนะ
ไม่ก็เส้นก็ไม่เป็นไรก็เส้นเรากินใช่ไหม
เออ
ก็ไม่เป็นไรก็เอาฮอตมาไว้นี่
เออเอามาดิ
เออเพราะว่าให้กินแล้วก็รับมันไว้อ่ะ มึงต้องเดินตรงนี้แหละไอ้สองมึงไปตัวไหนวะ
ออกมาฮอตออกมา
เออนี่อ่ะเอาไป
อุดไปเนี่ย ฮอตเนี่ยอุดไหน
มา มาต้มฮอตดิมาเข้าตะคู่ดิ
เดี๋ยวตา ตาตาตาต้มมันก่อน
เออ
มันมานี่เราวะเดี๋ยวดูนะจะต้มตอนไหนได้วะ
ขึ้นมานี่ดินี่เลยเออ
ได้เหรอ เอาเอาเอาต้มมึงแล้วไอ้สองหนีดิมึงหนีกูเดินตอนนี้แล้วอ่ะ
ต้มแม่งเลย เออ
หนี
ก็มาตอนนี้เนี่ย
อ่ามึงไปตอนนั้นมึงแพ้อ่ะ
หนี
มึงแพ้กูพูดแล้วมึงจะไปไหนสอง
หนี หนีมานี่
มึงหนีไปไหน
หนีมานี่
ต้มอยู่ดีอะ
มึงหนีไปไหน
ต้ม
หนีมานี่ไม่ไม่โดน
ต้มตาตานี้
เอออ่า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 ไปไป
ต้มเออ
เฮ้ย
มึงไปนี่ไม่ได้
ไม่เรามาหาทางต้มอย่างเดียว
ไม่ไม่มันมันต้มได้แล้วมันเดินไหนก็ต้ม มันเดินนี่ก็ต้มมันเดินไหนได้ล่ะมันมาตามนี้ล่ะ
ให้กินเลยอ่ะ
อ้าวกินไป
อ้าวเอาเอาเข้าไปไอ้สอง
เข้าฮอต
ไปให้เขาหาหายใจทำไมวะ
แย่เข้าไปดิเดินหน้าเข้าไปดิ
มา เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถูกแล
แล้วถูกแล้วผมกินลงนี่
้ว เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ข้ามตัวนี้ข้ามใจเย็น
เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งมึงใจเย็น
ไอ้เหี้ย
มันเหลือมันเหลือสองหนึ่งใช่เหรอ
ไม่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 ใจเย็นใจเย็น
สองหนึ่งบ้าอะไรล่ะสองเท่า
สองเท่าแต่นู้นอยู่นู่นนะ
ไม่ไม่ไม่
แต่เราฮอตสองนะ
ไม่ไม่เราต้องดันนี้แล้วกินตัวนี้กลับมาเรากินถ้าเรากินอย่างเงี้ยมันน่า
ใช่
ไม่ดู acting มันเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้อยู่
เออ
นี่นี่อ้าว
ดู acting เมื่อกี้เฮียจะตีกัน
กินไป
ไม่ใช่อ่ะ
ตาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าพี่กินนี่
เฮ้ยยังก็ต้องกิน
ไม่ไม่กูจะกินอันนี้ก็ได้กินอันนี้ก็ได้
เออ
ถ้าพี่ถ้าพี่กินเนี่ยเออไอ้นู้นมันอยู่มุมนู่น
อ้าว เออ
กินไป
กินไปดิ
อ้าวกูกินไหนก็ได้
อ้าว
เข้าไปฮอต
เอาเอา
อ้าวมึงไปเลย
เดี๋ยวสองหนึ่งอ่ะ
เข้าไปเข้าไป
ไปเลยมันจะสองหนึ่งไงแล้วมันสองเท่า
สองหนึ่งยังไงก็บอกว่าสองเท่า
สองเท้า
เราก็ไปเลย
สองเท่า
เออ
มึงจะหักขากูไม่ได้หรอกวันนี้
โอ้สอง
สามศูนย์ไปพวกมึง
มาผมก็ลงผมก่อน
เอามา
เดี๋ยวสองหนึ่งมา
นี้
สองหนึ่งอะไรก็สองเท่า
สอง
ก็
ผมบอก
เท่ามัน
มันต้มไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้
ตัวหนึ่ง
มันให้มันให้เรากินสาม
ลงกี่กระดานแล้วเนี่ย
ต้มยังไงมันก็โดนต้มอยู่แล้ว
ก็สามศูนย์มึงจะอะไรอ่ะ
ก็ออกไปสิ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ
พี่เข้าแทนผมอีกอีกสามกระดาน
ไปไปเล่นไปเลย
เฮ้ย
อ่าน้องให้
มีเข้าแทน
คุณ
น้องให้
กันด้วย
น้องให้
คุณอย่าคุณอย่ามาเลือกแคนทีมผมผมจะส่งใครลงก็เรื่องของผม
เออเออมึงพูดอย่างนี้เข้าข้างกู
เออ
เออเอา
วันนี้มึงเข้าข้างกู
ไม่เป็นไร
คุณยังมาอยากเจอ
มา
เออ
แต่คนอ่อนๆ
มา
คุณไม่มีสิทธิ์นะเว้ย
ว่าหรือเปล่า
ใครอ่อนวะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาตังเออมึงเข้าข้างกู
ฮะไอ้บอม
โอ้ย
นะวันนี้เข้า
ใช่
ไปเข้ามุมไป
ข้างกู เออไม่ได้เลย
โอ้นั่นแหละ
แม่เขาจะต่อแล้วขึ้นนี่
เขาส่งแข็ง
ไปสนใจ
คุณห้าม
มา
เลย
ผมได้เหรอผมจะต่อทำไมอ่ะ
มา
เอาดิอ่ะ
เออต่อแล้วไง
เอาแฟนคลับกูมาแล้วก็
เออเดี๋ยวสอง
ขึ้นไปอีกเนี่ย
เฮ้ยรอก่อน
สองกลัวอะไรล่ะสอง
ขึ้นไป
เฮ้ยรอก่อน
สองนะ
ตัวนั้นแหละ
หมอเปิดนี่
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ย
โอ้โห
มาทางนี้อุดนี่
ใจเย็น
ตัวนั้นแหละ
เฮ้ยใจเย็น
ยังไงก็ต้องขึ้น
อุดนี่ก่อน
อ่ะ มึงขึ้นแล้วกิน
ยังไงก็ต้องขึ้น
อย่างสองถ้าไปปุ๊บก็ดีเลย
เออ อุดไว้ อุดไว้ก่อนนี่
แหม โมโห
ยังไงพูดแล้วขึ้น
อย่า
เอา
เอาเฮ้ยมึงเดินดีๆเอาเอา
เหลือทีละตัว
คุมเชิงนะ
คุมเชิงยังไงก็ฟรี
คุมเชิง
แหม โมโหแดกสองโชว์เลยนะ
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้ยไม่ได้แดกไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละฟรี
ไป เฮ้ยไม่ไม่เราต้องไปทางนี้
มามาพี่เห็นของฟรีมั้ยน่ะ
ก็อย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
งั้นถ้าเขาเดินนี่มานี่
เฮ้ยไม่ได้นี่นี่มัน
เฮ้ยอย่าเดินเข้ากินโดนสาม
เออถูกแล้วถูกแล้วไม่ไม่เขาไม่เดิน
มันโดนไหนเล่า
มันเป็นการหลอกล่อไอ้บอม
อย่าเข้ากินเข้ากินโดนสาม
เอ อก็รู้รู้กันอยู่ คิดได้ไงหรอ
ฮะ ฮะ
มัน
มานี่
ถ้าคุณขึ้นนี่ผมเดินนี่อ่ะ
เออ
ขนาดนั้นอ่ะ
ประมาณนี้นะ
ถ้าเขามานั่นแดกเลยนะ
แจ้งนะ
ก็เราขึ้นนี้ก่อนเป็นไรพี่โก้ ขึ้นไปก่อนให้มาเลยเนี่ยมา
เอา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  ไปดิ ไปสนใจใครมันไปมาไปอยู่แล้ว ขึ้นม
แดกสอง
เฮ้ย
า
ไปดิ
จะเพิ่งมึงกินสองได้แล้วนะ
แดกสองอ่ะนี่เข้าหอยเหรอ
มึงไม่เอาสองแล้วเข้าฮอตเหรอเออ
หิวเหรอ เอางั้นก็เอาจบจบไป
เพราะว่าถ้าเราไม่หนีเขาก็ละตัวเอาอืม
จะได้เล่นตาใหม่เอา เออ
เฮ้ยต้องเอา
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาจะเข้า
เดี๋ยวเราคุมเชิงไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องไปเข้าฮอเถอะ
เอาไปเข้าฮอตเลยเหรอ
ให้โอกาสเขาหน่อย
กินเลยตัวเนี้ย
ไม่คุมเชิงตรงนี้ก่อนดิ
ไป มานี่
คุมเชิงก่อน
ประมาณนี้นะ
คุมไว้ก่อน
เออ
อ้าว
กูอ้าวไอ้เหี้ยไม่ต้องแดกแล้วเหี้ย
มานี่ก่อน แดกฟรีแดกฟรีแดกก่อนแล้ว
เออ เอาให้กิน
ไป
เขา
อะไรของมึงวะ
เขาจะหลอกให้เราแดกสอง
ไป
แดกสอง
เฮ้ยมึงใส่ฝาก่อน
แดกสองเลี้ยว
สองเลย
มึงจะเลี้ยวมาไหน
เอาเลย
อ๋อเห็นเดิน
ไปไปไป
ไหนไป
หน้า
กินก่อนไอ้เหี้ยตาก่อนเด่นก่อน
มาหา
เอาตี
ไอ้กระดานเดียวผมถอยแล้วนะ
เอาเฮ้ยมึงอยากถอยมึงถอยไป
เฮ้ยพวกเราต้องดานเดียวถอย
เอาแล้วไม่ให้ตามหาเขาเล่น
ถอยได้ยัง
ขอ
หน่อยอะ
กี่กระดาน
อีกกระดานหนึ่ง
มา
ตามหาเขานี่
ผมต้องการแรกเลย
มึงมา
จอมจอมปราบนรงค์เลยนะ
เออ
เออ
มาฝั่งนี้กู
มึงมา มึงมา
ไป
มึงมา
เออ
ไปเลยเออไม่ต้องไปกัน
ไม่ต้องไป
เออ
อย่าเพิ่งเราต้องดูมัน
ไหนจะเดินนี่แดกสามมาแล้วเมื่อกี้นี้ติดใจเอาไป
ไปเลย
กูต่ออ่าเหี้ยมาต่อตอนนี้
ไปเลย
แดกสองโชว์เลย
สองโชว์ไปเนี่ย
สุดโถมันเท่ากันนะนี่บอมจะเอาเหรอโอ้โหเหี้ย
เอา
มันเท่ากัน
เก็บไว้ทำไม
ไอ้บอมมึงเอา
เอา
เออ
มั่ง
กินไป
โชว์บ้างนี่วะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปิดตูดไป
ฮะ
ไม่ต้องไปเปิดเอา
เปิดตูดมาเปิดตูดให้เขา
มันมีประโยชน์เหรอวะ
ไม่มีประโยชน์
เฮ้ยไม่ต้องเปิดหรอก
เฮ้ย
เย็นมาไปแล้ว
เอา เฮ้ยไปแล้ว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 ไปไปเลยขาแม่มันเงี้ย
ไปขึ้นไป
ล็อกไว้ล็อกไว้
ไปเราก็ไปบ้างดิ
มันล็อกไหนกูก็ค้ำ
ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะมาค้ำ
ระวังเขาคำนะ
ยังไงมันก็ค้ำ
เนี่ยเขามาค้ำสองตัว
ไงก็ไงก็ค้ำสองตัวอยู่แล้ว
ยังไงมันก็ค้ำอ่ะ
เออค้ำตัวเดียว
ไปเลยปล่อยเลยเอาตูดเข้ามายืมยืมตูดเขา
ยังไงมันก็ค้ำ
อืม
กินตูดทำไม
เอ้ย
ขำมันไปเลย
จะรีบคำทำไมวะ
ไปเดี๋ยวสนใจอะไรแล้ว
ไม่ต้องฮะ
ขึ้นไปพาดิ
ขึ้นไปคาไหนจะพึ่งตอนนึงอยู่นี่อยู่นี่นะ
เออขึ้นไป
ขึ้นนี่แหละ
นั่นแหละ
ไม่สับขึ้นนี่อ่ะ ไอ้บอกมันขึ้นนี่ว่ากินสองลงนู่น
ต่อออกแม่งเลย
ไม่หิว
ต่อออกเลย
เฮ้ย
ต่อไหนวะ
ไปต่อทำไมล่ะไม่ต่อ
ต่อคุณก็หมดตะเดินนะดิ
มึงจะแหลมมานี่นะกูไปเข้าฮอตนะ
ขึ้นไปเลย เอาเฮียต้องต่อ
แดกสองอ่ะ
มึงไม่ต้องไปแดกแดกตัวนี้มันกลับ มันกินกลับไง
ก็ไม่เป็นไร
ก็เอาอย่างนี้ไปไม่ดีกว่าเหรอมันยังไงมันก็ต้องให้มันกินตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อวานเขายับ
เหรอ
เนี่ย
เออ
วันนี้วันนี้ต้องแก้คืน
แย่นี่
เมื่อวานยับเหรอ
แล้วก็เดินตามนี้
โมโหมึงทำอะไร
เออ
กินสองเข้ามุม
เดี๋ยวนี่กินสองเข้ามุมไง
อ้าวมึงกินไปครับมุม
โดสองเข้ามุม
เออ
มึงกินไป
กิน
สองเข้ามุม
อ้าว
กินสองเข้ามุมเออ
มันก็ต้องขยับตัวนึงวะเอา
เฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยไม่
เอา
เอา
ส่วนตัวเท่ากันวะ
ก็เท่ากันโยนสอง
เอา
เท่ากันก็โยนสองอ่ะ
เท่าทำไม
ก็ถูกแล้ว
เอา
เอาเหรอ
เสมอแล้วกันนี่
เดี๋ยวเอ้ย
เอามาหามั้งดิ
มามามา
ไม่ไหวแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่ต่อขึ้นมา ไม่ดู
เออ
มันต่อไม่ได้
ตาเขาเดินน่ะ
ต่อไม่ได้
มันมันต่อไม่ได้มัน
ไม่เผื่อมันมากักกันทำไมไม่คิดก่อนนะ
มัน
มันกักไม่ได้นะบง
ไม่ไม่ได้คิดเลยเลยครับเทียบคิดได้หมดเลย
อ้าวคุณไม่ดูแล้วมันจะไปกักได้ไงล่ะ
คิดได้หมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องอะไรเลยเดิน
คุณยังไม่
เป็น
อย่างเดียว
ได้ดูเลย
คนเดินเฉย
เหรอ
หุ่นเชิดเลย
ผมอาจจะผิดไปเอง
ๆเป็นหุ่นเชิดนะเออเลยมาเปล่า
ไปไหนบอล
ไปนำเลย
ไปไหน
โอ้ยอย่าไปนับเลย
ไปนี่เหรอ เอาไปเลย
ไป
สงสารฝั่งนู้นเนาะ
ไป
ไปตัวเก่า
แดกเลย
ไปมาเลย
มาเลยดิมาเลยก็มาดิ
ต่อเลยนะ
เอาต่อก่อนเลย
อ้าวต่อก็ต่อดิ
ไปเอา
กลัว
ต่อ
ไม่เอาเหรอ
ที่ไหนล่ะ
ไปเลย
มาต่อกินฟรีนี่
กินฟรีเลย
คุณไปแล้วจะให้ผมจะไปถามนะมันว่า
ไอ้เหี้ยมันจะโดนสอง
มันไม่มีโดนสอง เดี๋ยวมันโดน
ขึ้นมาดิตัวนี้ขึ้นมา
เออตามที่บอมพูดเลยถูกแล้ว
อะไรวะ
มันจะทำรับสอง
จะรับสองดิ
จะรับสอง
เราก็อย่าไปรับนี่ไง
เอออย่าไปรับเอาดิสามสองก็ฮอตได้ไหม
มันมันลงนี่แล้วมันทันเหรอไม่ไม่เดี๋ยวดูก่อนมันทันหน่อยวงมันไม่รอมุมนี้เหรอมันไม่มีตา
ก็จะก็ใช่ไง โอ้
เอากิน
ไอ้บงมึงไม่รอตานี้วะ
กินไป เออ
ลีลาไม่รอไม่รอ
กินไป ผมกินไป
ผมจะเข้าฮอตคุณจะไปรอทำไมมากชนะเล่นตามใหม่คุณอย่าไปลีลาคุณณรงค์
นี่นี่
เอาชนะอย่างเดียว
ไม่ถ้ากินลงนี่มันจบเลยนะมึง
ไปฮอตเลยนะ
อันนี้ก็จบ
ทันเปล่าวะ
ไปแดกฟรีตัวนี้ด้วย
มันจะไม่ทันนะ
มุ่งหน้ามาดิ มุ่งหน้ามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูแดกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ทันเปล่าวะ
กินเลย
แดก
แดกจับกลางแดกดิ
หนีหนี
หนีมันนี่แล้วกลายว่ากูขังกลายว่าฮอตเอาตัวนี้เอาไม่อยู่นะ
แล้วก็แดกอีกก็ยังได้เลย
ก็หนีไงครับ
มันไม่ได้แล้ว
มันมานี่ไม่ได้นะข้าวต้ม
ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้ามานี่มันหนีมานี่แล้วเราฮอตกลายว่าต้องมาอยู่ตรงนี้
มานี่อ่ะ
มานี่แล้วเปลี่ยนมันไปแล้วดิคราวนี้
ไปแล้วก็ไล่ให้เขามาฝั่งนี้ดิ
อ้าวเรียบร้อย
ไม่ได้
ใช่พี่จับกลางเข้ามาเนี่ย
ต้องกลางก่อน
เฮ้ยไม่ได้ไล่เลย
ทางก็หนีดิ
ต้องไล่กลางก่อนไล่ตัวนี้ก่อนให้มันอยู่นี่ก่อน
หนีมา
มึงไม่ใจฝากู
พี่จับกินเลยดิ
ใส่ไว้ให้เนี่ย
ไม่ต้องแล้วเราก็มา
เออใส่ไว้ใส่ไว้
เอ้ยมาตอนนี้เขา ต้มนู่นเนี่ยกินเลยไหม
ไม่ กินมันต่อนะ
ฮะ
กินมันก็ต่อ
ต่อแล้วตอนนี้เข้าฮอตมาเข้าตอนนี้ไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่มันต่อนี่ แล้วเราจะกินตอนไหน
เราจะปล่อยไหม
เฮ้ย
ไม่ปล่อยดิต่อดิ
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
ฮะ ไม่ปล่อยอะ
ต่อ
แล้วต่อมีอะไรเนี่ย
ต่อเลย
ต่อเข้ามานี่เขาก็ไล่
ไม่มีอะไร
อ่ะอยากอยากให้ต่ออยากให้ต่อ
แล้วก็หนีหนีไม่เป็นไร
แล้วเราเหนือเหนือว่าตัวหนึ่งไหมเหรอเนี่ย
เออกลัวอะไรวะเอาเลย
เออ
ดีกว่าเสียปี
เออ
เออ
เราก็
เอากินไป
หนีไง
แดกไปสิ
ต้องกินก่อนต้องกินก่อนกินก่อน
หนี หนีไป
เดี๋ยวมาไว้นี่ไม่ใช่มากินนี่แล้วเดี๋ยวมันออกนี่ไง
เขาจ้างหรือเปล่าเขาจ้างหรือเปล่า
มันจ้างก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเนี่ยมันจ้างมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันจะเหลือเท่ากันแล้ว
อ้าวไม่เป็นไร มานี่ดิ
อันนี้เรากิน
กินฟรี
แดกฟรีก็จบแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ก็มาดิ
ไม่ต้องกินก่อน
เออ มันก็
ไป
มันก็จะเสมอไง
ไม่เสมอเราสูง
แล้วเสาสูงกว่าใช่ไหม
เรามากินตรงนี้ก่อน
เออ
แดกนี่แล้วค่อยมาแดกนี่
เออแดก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 
ไม่ได้นี้ไม่ได้ ต้องกินนี่ก่อน
อ่าขยับตรงนี้ แล้วก็เดินตรงนี้ก็ฮอต
เออไป เราสูงกว่าใช่ไหม
ใช่เนี่ยเราสูงกว่า
เขาเคยชนะด้วยเอาดิ
อ่ะ
ไม่นะไม่นะ
พี่เอาฮอตไปดิ
คุณต้องเอาฮอตมาไว้นี่ เขา
ฮอตอยู่นี่มันไปไม่ได้
ไม่ไม่เอาที่เบี้ยนี่เอาเบี้ยนี้
ก็ปล่อย เราปล่อยเลย เราปล่อยเลยแล้วเข้าฮอตตานู้นนะ
มันไม่ถ้าพี่ลากฮอตมาไว้เนี่ย
โอ้ยเบี้ยเสมอว่ะ
ทำไม
ไม่เหมือน
ไม่เราไม่เอาเสมอไม่เอาไม่มีประโยชน์ไอ้บอมเขาเห็นหมดแล้ว
เห็นไม่เห็นได้ไง
เขาไม่เข้ากินหรอก
อืม
ไม่บ้าเอาฮอตมาเข้านี่ดิ
เขาเข้า
เออทุก
เข้า
นี่ไง
ทุกทุก
นี่ถูกแล้วเขาเข้า
ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไหน
เฮ้ย
ถูกแล้วแดกสอง
เขาเข้าไหนเอา
ดูหน้าดูหน้าดูดูดู
แดกสองแดกสอง ถ้าเข้านี้ต้ม
เฮ้ยเขาจะแดกสอง
เข้าไหน ถามว่าเข้าไหน
เออ
คุณเข้าก่อน
ไม่เดี๋ยวถูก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 มันต้องเดิน
เขาจะทำ
ทำไมแล้วก็
ก่อน
อะไรวะ
มานี่เออ
มีอะไรวะ
มีอะไร เขาจะแดกไหนอะไรจะกินอะไรยังไง
นิ่ง
นิ่งนิ่งเอา
นิ่ง
ปากข
ถ้า
นิ่ง
ยุบขยิบ
เป็นนิ่งถ้าเป็นนิ่ง
เอา เอาเอาปากขมุบขมิบ
เอาเอา
ข
เอา
เดี๋ยวเดินดิเอา
มุบขมิบฮอต
เอา
ก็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 
สองตัวเลยทีนี้ อ่ะ
ฮอตสองตัว
เออ
มันจะสองได้ยังไงวะ
นี่แหละสองแล้ว
กินไหมล่ะ
กินเลยทีนี้
กินเลยเข้ากินเลย
เอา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 ระวังนะระวังนะ
เข้ากินเลย
เข้ากินเลย
ระวังนะ
เอาไหนเขาก็เอานี่ออกมานี่เดี๋ยว
เออ
ยิบหาย
เรียบร้อย
หาย
ปาก
ไอ้ดิวะไปสนใจทำไมล่ะ
ถอนออกมา
เอามานี่ก็ได้เออ
ผ่านมุกชีวิตเลย
โอ้โห เออ
ไอ้สัสเริ่มแล้วไง
ไอ้เหี้ย
เริ่มแล้วไง
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่แพ้
ไม่แพ้
ยังยังยังอีกอีกห้าทีก็แพ้แล้ว
ไม่ นี่
ยังยังมันจะมาแพ้ได้ยังไงวะอยากจะรู้นะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ไป
อยากจะรู้นะมันจะแพ้ยังไงวะ
อะไรวะ
เอาแดกดิโอ้
มันเดินมาอย่างมั่นใจมันมีอะไรวะ
ไม่ได้แดก
เอาแล้วอย่าเพิ่งมันไม่งั้นมันต้มเขาไม่ได้
ไม่ได้ มาจะจะไหนก็วิ่งไปนู่นอย่างเดียว
เราก็วิ่งไปนี่ก็แค่นั้นแหละ
ต่อ
ต่อออกนะ
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
ต่อตรงนั้นออกไป
ต่อเลย
สมมติว่ามานี่เขาต้มนี่
หรือแม่
เฮ้ยหรือจบเลยเนี่ย
เออต่อ
หรือไปเลย
เอา
มันอยู่คุณได้เลยนะ
เอา เอา
เดี๋ยวก็ฟรี
เอา
มันก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไปเข้ามุมเลย
เออเออขมุมไป
มันไม่ฟรีหรอก
เดี๋ยวก็ฟรี
ยังไงมันก็คนละตัวถ้าเขาจับกินอะรูดรูดกลับมา
ไม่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 
เข้ามุมก่อนนะอย่าไปเข้านะ
ไม่ไม่เฮ้ยไม่ได้ ถ้ามาเข้านี่แล้วมาเข้านี่มึงต้มไม่ได้มาตัวนี้
เข้าตามนี้
เออ
เข้า
กิน
ใช่ใช่
ตามนี้
มันไม่ได้
รับรับ
มันรับอยู่
เฮ้ย
ไปอย่าไปเข้ากินนะไปเข้า
เอามา
นี่หาเรื่องตายเลยนะ
มันไม่มีทางเลือก
แล้วไปทำไมวะนะ
ไม่มีทางเลือก
มามานี่ดิ
อาจจะต้องฮอต
ต้มฮอตดีกว่า
เขาก็ต้มก่อนแล้วนั่นน่ะ
เออ
นี่ไงสวมบอยนะ
เออ
เออ
ชนะแล้ววะ ต้มเลยไม่ต้องรอแล้ววู้
ว้า ย
มันไม่ได้ มันมันบีบเราเกินไป
อย่า หน้าตาแกเครียดที่หมายเลยเยอะ
จานเดียวเอาคืนมาเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณ
เลย
ไอ้ความกูปซอยล่ะ
เล่นมา หกกระดานแล้วคุณยังจะเอา
เอาเฮ้ยมึงบอกแกว่าแกเล่น
เออ
กระดานคุณ
เออ
ต่อไปก็ได้
ก็นำเกินพอแรงแล้วมามาฟังนี้
เฮ้ย เอาอ่อนยังไม่
ยังไม่มันเดี๋ยวสะใจเลย
ยังไม่มัน
เฮ้ยแต่กูมีสิทธิ์ช่วยนะไอเวน
เล่นยังไง เล่นยังเล่นยังไง
มึงต้องเชื่อกูมั่ง
เออ
ใครมึงอ่ะโอ้ยผมเชื่อพี่อยู่แล้ว
เล่นยังไงให้แพ้วะ เอาต่ออยู่
เอาเอาคุณบอกผมเองนะ
เออ โอ้เขาต่อ
ต่อแม่งเลย
เชื่อดิ
มามาเร็ว
ต่อ โอ้เล่นจะหมากต่อเนี่ย
ชอบ ชอบนักไอ้เอ้ยหมากไปไหนวะ
วาง
วาง
วางวางวาง
วาง
เออ
เนี่ยกินไป
อะไรอ่ะ
กินกินมาก็ถูกแล้วกินมาเออก็
เฮ้ย
ถูกแล้วเฮ้ย
ถูกแล้ว
เออ
เออ
ตัวนี้กูยังอยู่
ก็มาหาเก็บผิดตัว
มันเป็นอะไรของมันวะ
มาหาเก็บผิด
มั่ว
มาหาน้ำวัว
ตัวเออ
มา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 หายไม่เดินไปมึงบอกวาง
อย่ามั่วดิ
ผมมาหาไปเก็บตัวเขา
วางกูให้มาวางทำไม
เล่น
มาหายังไม่เดิน
ยังไม่ได้เก็บออกเลยวางแล้ว
เออ ไม่ได้แกจะโกงแกจะโกงดิ
วางไอ้ยังมึงนี่ก็งง
โอ้งง
อย่าโกงดิ
ไม่ใช่นี่
เออ
โกงที่ไหน
หยิบออกยังไม่เดินไปเลยวางวาง
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดกล้องนะเดี๋ยวเปิดกล้อง
ยังไม่ได้เก็บออกเลย
เออเฮ้ยอย่าเถียงกัน
มึงก็ต้องกินมัน
เดี๋ยวเถียงกันเดี๋ยวเถียงกัน
รับ
กิน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไป
ไป
มั่วยังไงผมเก็บตัวนี้ออกแล้ว
ตัวนี้ออก
เออไป
มาหาไม่กินมา
อีกตัวนั้นเขาไม่กล้ากินมึงหรอก
เฮ้ยมันไม่ดีมัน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 ไม่ดีมันไม่ดี
ไม่เหลือเฮ้ยไม่ดีไวยบง ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ช็อตนี้ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี เชื่อดิ
ช็อตนี้ไม่ดีว่ะ
ตกนี้ไม่ดี
เราต้องขึ้นนี่ก่อนนะ
เออขึ้นนั่งก่อนแล้วหนีไป
กินนี่
แล้วก็ต่อไปไงถูกแล้ว
อืม จะกินทำไม
อ้าวก็ไป
ถูกแล้ว
ก็หนีอะดิ
เลยดิ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไปทำไมก็ต่อทิ้งไปดิ
กินที่ผมเมื่อกี้ต้องกินไม่ไม่ไม่ถูกถูกแล้วถูกแล้วทำอย่างนี้แล้วถูกแล้ว
ต่อเขาก็ไล่มึงก็ดิ เขาต่อปุ๊บไล่มึงหนีมันไล่
แล้วพี่จะไปไง
มึงก็เดินนี่ไปดิมันเป็นอะไรแล้ว
เฮ้ยไปทำไมวะ
เอ้า
เฮ้ยเหี้ยมากำลังเข้าทาง
เปิดออกเลยไหม
กดออก
เปิดออกไป
เปิด
เลย
แล้วค่อยจูน
ออกเลย
เปิดเปิดออกไป
เปิดออกไปจูน
เนี่ย
เราทำไอ้เหี้ยชนตีนนี่ด้วยเฮ้ยเขาจะต่อแล้วนะ
มึงกล้าให้ต่อต่อไปดิ
เฮ้ย
เอามาดิ
ค่อยๆคิดก่อนไม่ได้
เฮ้ย
อันนี้เลยไปนี่เลยเดียวเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไป
ไปไปไป
ให้เขาเหวี่ยงสองไป
เอาแล้วทำไมไม่ขึ้นเหวี่ยงสองเขาอ่ะ
เอาเหวี่ยงสองไปเลยนะ
ดามาสองมานี่เดินไม่ได้
เออก็อุดไว้สิ
เนี่ย
มันง่ายไปเดี๋ยวมัน
เชื่อนะ
ไป
เดี๋ยวมันจะแพ้
ไม่ต้อง ไม่มีผล
เฮ้ยผมเล่นคุณจะมาเดินแทนผมอย่างเดียวเลย
ก็คนละ มันคนละตัวอยู่แล้วนะ
อะไรวะทีมึงยังเล่นกูกูเลย
เออมัน
เออ
นี่คุณเดินทุกตา
แดงนี่ก็คนละตัวกันอยู่
เออมึงให้
เลยแล้วมัน
แล้ว
กูมั่งมึงให้กูมั่ง
มันหมากผม
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเลย
ไม่ให้ผมเดินบ้างดิ
เออ
มึง
ไปนู่นเลย
คุณจะมา
จะไปไหนมึงก็มานี่แหละ
เออ เออ
คุณจะมาเดิน
เอาเลย
เอาแล้วมึงจะไป
แทนผมเลย
ไปไปเดินไป
ไหนอ่ะ แล้วมึงจะไปไหน
เออ
นี่
มึงก็มา
จะ
มันไม่ใช่
เนี่ย
ไปไหน
หมากผมเลยเนี่ยคุณมาทำอะไรอย่า
มาเนี่ย
กิน
ยุ่งดิ
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเลย
กินกินไหม
ไปกินดิ
กินอยู่แล้ว
กินกินอยู่แล้วกินอีก
กินก็หนีดิ
กินอีกไหมกินทางไหน
กินทางนี้
กินทางนี้เพื่อให้เขาแย่ไม่ได้
อย่าห่วง อย่าห่วงแต่กินอย่าห่วงแต่กิน
ไป ไป
เอามาแย่นี้มันแย่นี้ได้นะ
มึงไปเข้าให้หมดนี่เลยสามสี่ตัว
มันแย่ไม่ได้ถ้าถ้าไล่ฝั่งเขามา
เฮ้ย
มึงไม่ต้องสนใจ มึงอย่าไปแย่แล้วมาแดนนี่ก่อนเออ
ไปเลยไปไปทางนู้นนะเดี๋ยวเขาต่อเออเดี๋ยวเขาต่อได้
ทางไหน เออ
ไป
ต่อได้ที่ไหนล่ะ
เขาต่อเสียงฟรีตัวเลยจะ
คุณก็ไปเข้าฮอตสินรงค์
เออ
มาเนี่ย
ก็
มันต่อไม่ได้
มึงไม่เอาตัวนู้นไปวะ เขาได้เข้าตัวนี้ตัวเดียว
เราเราวิ่งนี่นะ เฮ้ยเอาตาไหนกันแน่
มันเสียเวลาเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เอาป้าป้าป้าแล้วแต่มึงเลยเอามึงเข้าตัวนี้ได้มึงเข้าไป
เออ เสียเวลา
มึงจะไปเข้ายังไงวะ
มันเสียเวลานะ
มันมาเดี๋ยวมันยึดนี่มึงก็ไม่ต้องเข้ากันละมึงเอาตามใจมึง
แต่หูไปหมดแล้วเนี่ยฝั่งโน้นอ่ะ
เออเออไปมาเร็วเร็ว
เออ
ไปจ่อก็ยังได้
เอาตัดตรง
เฮ้ยเขา
เอากิน
เลย
จะกินมึงแล้วเขาจะกินมึงแล้ว
ฟรี กินแล้ว
มันกล้ากินหรือเปล่า
กล้าดิวะ
เฮ้ยมันกินจริงนะบง
เออ
มันหลบไม่ได้อ่ะ
แล้วคุณจะให้ไปไหนล่ะ
เออเออ
หายไปนี้ก็ไม่
เฮ้ย
ต่อทิ้งไปดิ
เฮ้ยไม่ใช่มันก็เดินไปเข้าฮอกก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยโดนไล่บงโดนไล่บงมึงเอาก่อนเลย
เออเอาก่อนอะไร
เฮ้ยโดนอยู่ดี
มันก็โดนอยู่ดี
เออ
เฮ้ยไม่โดนก็เรากินอุดไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่
ถ้าไปต่อต่อตัวตัว
เขาแย่นี่มันจะอุดบ้าอุดบอเลยแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนแดกสาม โดนแดกสาม
ฮะ
ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
สามเหรอ ไหนหน่อยฮอตอ่ะ
ไปบอกน้อย
เออ เนี่ยไปเนี่ยฮอตเนี่ย
เฮ้ยคิดก่อนดีวะ
คิดก่อนมันสามเนี่ย
ถ้าเดินไปนู่น
ให้กินเลยให้กินเลยปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
เราเดินนู่นเราเข้ากินฮอต
ก็มาฮอตเนี่ยง่ายๆ
อืม
ผมบอกให้ไปนี่ไปนี่
กินนี่ก็มาง่ายๆ
ไม่ไม่ทันเขามายึดนี่ไง มึงก็เข้าไม่ได้แล้วสองตาเนี้ย
อ้าวก็ไม่เข้าไงก็เอาพวกนี้ไปดิ
อืมก็มาเนี่ยทางเนี้ย
เออเข้าได้เหรอ
แล้วพวกคุณมาห่วง
เออ
มา
แต่ไอ้นี่ไอ้พวกสองตัวนี้มันเดินไม่ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาไอ้บอลหนึ่งไป
ไปก่อนเลย
ไอ้เรื่อง
ไป
โอ้ยเดินนาทีเอาสองไปก่อน
ไม่อยากจะ
เอาสองไว้ก่อนนะ
กินฮอตมันเลย
กินฮอตเหรอ
แดกฮอตไป แดกฮอตไปดิ
มันไม่มีอะไรหรอกมันไปเราแล้ว
อุดฮอตเลย
แดก
อุดฮอตไว้
แตกมา
มาดิมาดิ
ปล่อยกูหนีก่อนแล้วกูไม่
เออ
ว้ายใช้คำว่าหนีเฮ้ยเราไว้คนแรกคนละตัวก็ได้เปล่าวะ
แล้วทำไม
คนละตัว
เออ
เอาคนละตัว ฮะ
กินไหนวะ
เดี๋ยวเรา
ผมก็หนีดิผมจะไปให้คุณกินทำไมล่ะ
ให้มัน ไม่เราเดินนี่เลยให้มันต่อเลย
คุณแดกแดกฟรีอย่างเดียวอ่ะ
เอาแดก
เนี่ยเขาจะมา
ไปฮอต
แล้วก็แดกเหมือน
จับนี่
ไปฮอตไป
กันน่ะสนใจอะไรล่ะ
เฮ้ยเขาจับนี่
ผมจะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
จับนี่เดี๋ยวจับ
เออไปวะ
คุณมา
เออไป
ก็บอกแล้วกิน
ขวาง
สอง
สอง
ไหนวะเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
ไม่เกี่ยวเลย
เนี่ย
เดินนี่
เดินเนี่ยถูกแล้ว
เออ
กูแดกแล้วเนี่ย
เอาแดกก็แดกดิ
มึงแดกเขาแดกด้วยมึงไปเข้าฮอตดิเฮ้ยนึกมามานี่ก่อนวะ
แดกด้วย
เอาฮอตมานี่ก่อนอ่ากูเดินเองเฮ้ยกูเดินเองเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรโอ้
คุณไม่ต้องมายุ่งกับหมาก
มึงไม่ใส่ฝาเลย
นรง
มึงใส่ฝากัน
ผมนะ
เดี๋ยว
เออเนี่ยไอ้บอมยังเอามึงก็ฟังมั่งไอ้ห่า
เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อไอ้บงดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยจะมาจับอะไรหมากของผมอะ
มึงไม่มีอย่ามาจับตัวกูดิ
ก็มึงลากกลับกูก็ถาม
ไอ้เหี้ยมันเรื่องของกู
ทีมผมมีสิทธิ์ลากแต่คุณ
จับก็ไม่ได้
เฮ้ยเอาฝามา
ไม่มีสิทธิ์มาลากหมาก
เอ้า
เออ
ผม
มึงอย่ามั่วดิ
ไอ้ทำไม
คุณฝั่งนู้น
กระดาษ
มึงอยู่เขียว
ก็มึง กลับกูก็เลยลากมาที่เดิม
ไม่เกี่ยว
มันเรื่องของพวก
ก่อน
มึงฟังเขียวดิ
ผม
มานี่อ่ะ
เออ
มึงอย่ายุ่งฟังกูทำไม
คุณไปยุ่งกับฝั่งเขียวอย่ามาสิ
ไอ้ไอ้เวน
ไปไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับ
ไอ้เหี้ยจะเข้าฮอตแล้วเนี่ย
อันนี้ก็จับไม่ได้
มึงไปเอาเลยมันเดินไม่ได้เดินเป็นแดก
มึงไปเข้าฮอตแดกไอ้สัตว์
ไปมาทางนี้
ไป
ที่อะไรวะวะ
มา
ทำไมมันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่ได้วะ
คุณอุ่นเลยอ้าว
เฮ้ยเอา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 
ใกล้จะขังฮอตแล้วใกล้จะขัง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่เอาฮอตออกมานี่อ่ะ
เอาไป
ฮอตแล้ว
ฮะ
กินมันไปกินมัน
มันไม่เอาฮอตออกมาล่ะ
ไปกินดิ
ไม่เอาฮอตออกมาไว้จานนี้เมื่อกี้นะ
ใกล้จะขังฮอตแล้ว
เอาฮอตออกมา
เฮ้ยกินก่อนเลยกิน
ใกล้
เอาฮอตออกมาก่อนดิ
ก่อนเลย กินก่อน
เอาฮอตออกมา
ใกล้แล้วใกล้จะขังฮอตแล้ว
เฮ้ยกินก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกิน
ไม่ไม่ทำมานี่
กิน กินแล้วมันจะไปไหนล่ะมันดันมึงก็เอาตัวนี้กินดิเนี่ยกินก่อน
เอาแดกไหม
กินก่อนเอาตัวเท่ากันก่อน
นี่เหรอดัน
เออมันดันมามึงเอาตัวนี้กิน
เฮ้ย คุณโดนสองหรือเปล่าคุณณรงค์
เออใครว่ากันอ้าวกูกินเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดันนี่แล้วหาย
ไม่เรามานี่
ดันกูกิน
มาตัวฮอตเรามานี่
มึงดันมาเลยตัวนี้กูตัวนี้กินก่อน
ใครอยู่ในภาวะ
ไปกินตกนี่
อู้สอง
เอาไปไปมามากูจะ
ยังไง
ไม่ไม่ไม่ดันนี้เหรอ
ชนะเหรอเนี่ย
เอา
พี่โก้
แล้วก็เอาตัว
แดก
เฮ้ย
กิน
ตัวกลางเลย
เอาแดก
ก็ตัวนู้นกินก็เราก็แย่กลับ
กินนี่เหรอ
แดก
ไม่ยอม
เออแย่กลับ
กลาง
เออ
ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถ้าเมื่อกี้ไม่ทำกัน
ก็เด็กตัวตัวนี้
เราแย่ฮอตนี่ไง
เออ
เอางั้นเหรอเอาเอากินกิน
เฮ้ยเสริมให้หน่อยดิเดี๋ยวหลง
เฮ้ยเสริมหน่อยดิพวกมึงอ่ะโอ้โหเป็นมารยาทพวกมึงนี่ไปไหนกันหมดวะวันนี้เอา
มันจะกำไว้เออเร็วเร็วเร็ว
อ่าอ่าอ่า
เอาเขาก็มานี่ดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เขาฮอนมาวางนี่ดิ
กูว่าแล้วทำไมเสียงดังมีคนดูอยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเคขอโทษฮะยังไงนะ
ทำไมตัวนี้มันไม่กิน
อ๋อกินไม่ได้ไอ้ตัว
กินไม่
มึงถอยหลัง
นี้มันไปทางนี้
ได้อันนี้ โน้นเหรอเออมันถอยหลังไม่ได้
อ่ามันมันอยู่นี่ ไอ้ฝั่งนี้เขียวๆ
เอาไง
เอามึงไม่เดินกันล่ะ
กินปุ๊บ
ผมแดกสองแดกสาม
ไปฮอตดีกว่าป่ะ
ไปเลย
กินมันเข้าไปกูเก็บก่อนเลย
ยังไงเราก็ต้องชนะวะ
ไป
ไป
แดกของแดกของ
เฮ้ยแดกนี่เป็นไงวะ
แดกของ
คน
อย่างนี้เหรอ
คนละ
เออ
เออแดกของมันได้
ตัวไป
คนละตัวไหน
คนละตัว
เฮ้ย
วะ
ไงวะ
มันแดกสอง
แดกของเราไปคนละตัวไงวะ
มึงมา มึงมามึงเดิน
เรียบร้อย
เอาสิ
ไหน
เอาสิ
เอาดิ
เอาสิเอาดิ
หมดจาน เอาฮอตไปหมกไว้ในรูทำไมวะ
เอา
มาสิ
กูก่อน
แดก
ให้เอาออกมาแต่ทีแรกไม่ออก
เออ
ลงไป
เฮ้ยมึงต้มเลยมึงต้ม
แดก
โอ
เลยเป็น้ไง
ยมา
ไม่
เป็นไง
หา
มามาตัวนี้เราจะนี่นะ
เป็นไง เฮ้ยไม่เกี่ยว
แลกคนละตัวไม่เอา
เป็นไง ไหนมึงบอกว่าแพ้ไงบง
ไม่เอาฮอตมาไว้ทำไมในนี้
กูเนี่ยช่วยมึงตลอด
ฮะ
ทำไมไม่เดิน
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ออกมา
เกมพลิกเพราะผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แหละ
ไอ้ฮาอะไรเนี่ยไอ้บอมนั่นแหละให้มันมาเนี่ยไอ้บอมอ่ะ
ไอ้เพชร กูผิดไหมไอ้บงลากไอ้บง
ไม่ไม่ไม่
มึงไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
มึงต้องจับตัวเขียวดิ
พวกผมลากแต่พวกผมลากเอง
กู
เออ
ไม่ใช่พวกคุณ
จะลากไปไหนก็ได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกผม
ก่อนหน้านั้น
มึงต้องไปมีสิทธิ์ตัวเขียว
เออ
อะไรทีมไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน
ไอ้ตอมมึงมีสิทธิ์จับตัวแดงมาเอา
เออ
คนละทีมคนละทีมไม่เกี่ยว
ผมต้องการมือที่ชัดเจน
เออ
เออ
ไม่ใช่มึงไปกู
สามหนึ่ง
มึงไป
กลับมึง
ฮะ
มึงไปกูกลับ
ไปกูกลับกู
ก็ไม่ยอม
เขา
ลากมาที่
ไง
เดินไหน
เดิมดิ
กูก็ลากมา
มันเลย
เราเดินนี่จะต่อ
ที่เดิมก่อนดิ
ไม่ได้ไม่ยอมแล้วไงตั้งแต่
ได้
เขาต่อ
อ้าว
นี้เพราะเดินมาแล้ว
แล้วนะ
เพราะ
อ๋อมันตามกติกาเดิน
ไม่
เดินนี้ก็เหมือน
มาแล้ว
มาแล้วตาม
กันเออ
ไม่ใช่มึงลากกลับแล้ว
กติกา
แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามึงเดินลากมาปุ๊บ
ลองลากไปอีก
ก็ทีมผมมันไม่ยอม
แพ้ มึงก็บอกว่า
เออ
มันเดินไปแล้ว
แต่ผลสุดท้ายก็มาตามนี้
ชีพหาย
เออ
ผลสุดท้ายมาตามเดิม
ไม่ใช่
ไปเลย
นี่จะลากกลับให้บงลาก
อ๋อโอเคถ้าไอ้บอกนี่ว่าจะให้บง
เรียกไอ้บงมาเอาไอ้
ต่อก็ต่อไป
ลากเออ
เหี้ยอะไรก็มันวะ
ถ้ามึงบอกนี่ว่าจะให้บงลากก็ได้
โอ้ยอ่ะ เออก็บอกอยู่
เออ
อ่าแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาจับตัวกูต้อง
ทีมผมมันเดินแล้วผมก็ต้องเอา
ไอ้เหี้ยเอาเฉย
เอา
ไม่คุณไปหาทางคิดแก้ดีกว่า
เลย
ไม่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 
หือ
เอามือที่มันชัดเจนมึงลาก
เออ
อ่าอ่า
กลับมึงเป็นคนลากกลับ
มึงใจเย็นๆนะอันนี้กูเล่น
เออเออ ให้แตะได้ไว้แต่จะไปเดิน
คุณนั่นแหละบอกใคร
อ่ะกูเหรอ
จะต่อใช่ไหม
ไอ้บอกไอ้บอกเดินมา
ไม่ขึ้นมานี่คือจะต่อใช่ไหม
เออ
มันจะแทรกมานี้
ไม่พี่น่ะลากมาไอ้บอมไอ้บอมบอกเอาไอ้บ
เออมันก็ แรกมานี่อยู่แล้วล่ะ
เออ
อมลากคนที่สอง
เออ
ไอ้แล้วมึงบอกหมากผมเอาลากกลับไปที่เดิมทีนี้
ก็เราก็มานี้เอ้ยไปนี่ก่อนก็ได้
ไม่อยากให้นรงค์แล้วจับไง
แต่มันก็อยู่ตัวเดิมยังไงก็ชนะ
ฮะ
ไม่ได้ต้องต้องไปที่นี่ไปนี่ไปนี่
ไปขึ้นไปเปิด ขึ้นไปรอเปิด
คิดจนหัวแตกพวกคุณก็แพ้หมากเนี้ย
เฮ้ยเดินไปจากนั้นเลยวะ
เฮ้ย
ไอ้บอมบอกเฮีย
มา
เดินมาเนี่ยแพ้
มานี่ ขึ้นมา
มึงไม่มีตาอู้ตาเดินไปนู่นมึงต้อง
มานี่
หน้าเปิดต่อ
ไปอย่างนี้อย่างเดียว
ไปเลย
เปิด
เปิด
ต่อ
ต่อแพ้
ต่อ
ไม่แพ้หรอก
ชอบชอบไหมเปิด
เปิดต่อแล้วก็ต่อไป
ชอบไหมเปิด
ไม่เขาจะยึดทางนี้เปล่า
โอ้โห
ยึดเลย
หมันไส้ว่ะ
มันไฟอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะไปเก็บ
เฮ้ย
มึงจะเก็บทำไมล่ะมาเขา
หมากเขาออกทำไมเนี่ย
เฮ้ยมามาอยู่
ตานี้
อุ้ย
เออ
กันดีๆ
ไอ้บอมมึงใจเขายิ่งงอแงอยู่
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ต่อไป
ไอ้เวน
เออ
ต้องต่อดิ
งอแงห่าแล้วมึงเล่นกู
ก็ต้องต่อไปเออ
เออ
เฮ้ยมึงต่อ
อะไรแล้ว
ต่อไปไม่ได้ก็ต่ออ่ะเอาต่อเขาฮอตแล้ว
ต่อก็ลงเขาดิ
ต่อนะจะโดน
สอง
จะโดนไปเลย
สอง
ต่อต้องมาเข้าฮอตเลย ไปเลย
เอาฮอตเลย
เสร็จกูอย่างเงี้ย
ไอ้อย่างเงี้ยทำไมเราเราเราไม่
ไป
อย่างนี้เสร็จกู ทำไมวะกูแดกเลยมาทำไมล่ะหมากนี้มั่นใจอยู่แล้ว
แดกไปดิ แล้วเมื่อกี้ไม่เข้าไปก่อนนะ
แดกอยู่แล้ว
แดกสอง ไม่แดกสองเหรอ
เอาหมากเสริมให้นิดนึง
ได้สองไหนอ่ะ
นี่
มันแดกได้ที่ไหนล่ะมันคากันอยู่เนี่ย
ก็แดกแม่งเข้าไปดิ
เฮ้ยจับนี่จับนี่เดี๋ยวกินลงนี่แล้วพอเขาเข้ากินนี่
เออเออเออ
เอาเอาจับก็จับ
มึงเอาจบเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไป
จับก็จับ
มึงเอาจบเลย
ตกตาพอดีเลย
เออตกตา
เออเออ
เนี่ย
พอดี
เออ
นี่นี่กูไม่จับนะกูไม่จับนะ
ไม่
เฮ้ย
กูชี้อ่า
จับไม่จับไม่จับไม่จับ
เอออย่างเงี้ยดีดี
โอเคไม่จับไม่จับ
เออเออไม่ไม่จับไม่จับไม่จับ
โอเคเฮ้ยกูจับได้
หมดเวลาไปไปหอกัน
ตาสุดท้ายแล้วกูมั่งดิ
เอาตาสุดท้ายแล้ว
หมดเวลาแล้วไปไป
เนี่ย
หมดเวลา
ไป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 
มันเห็นมันเห็น
โอ้เฮ้ยมึงหักขาเลยไง
โอ้โห
วันนี้ปวดหัวว่ะ
เก็บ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 
วันนี้ไอ้นรงค์กับไอ้บอมกินข้าววงเดียวกันป่ะ
เฮ้ยไม่